สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม อิคคิว กับช่อง Ikq LeBron FamilyFun อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็คือนี่ผมอยู่กับเซิร์ฟสเก็ตคู่ใจของผมนั่นเองนี่ก็คือวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาทำอะไรมาก คือผมจะมาเปลี่ยนล้อเซิร์ฟสเก็ตนะทุกคนเพราะล้อผมใช้เห็นไหมมันจะเป็นล้อ Blood Orange ก็คือผมชอบนะมัน snap ง่าย แต่ว่าผมรู้สึกว่าเวลา snap แล้วมันเงียบไปหน่อยไงแบบ ผมก็เลยจะเปลี่ยนบ้างแล้วเวลา snap แล้วมันเงียบมันไม่เท่ทุกคนต้องการให้คนหันมามอง
พ่อมีวิธีหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนล้อคุณหันมามอง
ยังไง
ก็ล้มหัวทิ่มอ่ะ
ไม่หมายถึงแบบ snap ให้มันเสียงดังๆโธ่
อ๋อให้หันมามองแบบนั้น
ใช่ก็คืออันนี้ก็จะเป็นล้อ Blood Orange ที่ผมเคยใช้นะแล้วดูลูกปืนดิ นี่
แต่ว่ามันก็เท่มันก็เข้ากับบอร์ดผีสิงของอิคคิวนะ
แต่ว่าผมแบบอยากให้คนหันแบบให้บอร์ดผมมัน snap ให้มันดังๆไง
อ๋อก็คือเป็นดัง
วันนี้ ใช่วันนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนเป็นล้อคู่ใจของผมครับนี่ล้อนี้บอกเลยว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งครับทุกคน snap อยู่ดีๆ แบบโดนข้างบ้านด่า
ๆเขาจะด่าเรื่องอะไร
มันดูดิคือแบบอันนี้ล้อนี้มันแข็งมากนะทุกคนจำได้ว่ามันความแข็งเท่าไหร่นะป๊า
95A
ความแข็ง95ทุกคนแล้ว
อ่า
ดูเนี่ยความแข็ง95และอันเนี้ยความแข็งแค่80แล้วดูความหนาครับทุกคน นี่มันต่างขนาดนี้คือผมเนี่ยแบบอยากใส่มานานแล้วแต่ว่าตอนนั้นคือมันสแนปดังเกินไงเดี๋ยวรบกวนคนอื่นไงแต่ว่าตอนนี้
แล้วตอนนี้ไม่กลัวรบกวนใครแล้ว
ไม่กลัวแล้วคือข้างบ้านเขาก็เล่นด้วยข้างบ้านเขาก็เล่นด้วยเลยข้างบ้านเขาก็เล่นด้วยเลย
อ๋อเขาเล่นด้วย <laughs> เขาก็เลยดังคู่กันเลย โอเคครับโอเควันนี้คิวก็จะมาเปลี่ยนล้อเซิร์ฟสเก็ตนะครับทุกคนเรียกคิว
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันดูล้อเขาออกแบบมาแบบนี้ก็ได้แบบง่ายๆอันนี้แบบต้องเอามือมาค่อยๆหมุนนิดนึงก่อนเนี่ย
อ๋อเพราะว่านี่มันลึก มันโบเข้าไปขนาดนี้
ลึกจัดทุกคน
นิ้วยัดเข้าไปเลยนะ
ใช่ครับ
ปกติล้อเนี่ยมันก็จะอยู่แบบเห็นลูกปืนแบบนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าปกติ
อันที่นี้อยู่ข้างใน
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ไง
โอเค
อย่างแรกเราก็ต้องถอดล้อก่อนนะครับในการใช้ข้างที่ถูกด้วยนะ ต้องใช้ข้าง
ถ้าใช้ผิดข้างมันจะเป็นยังไง
ถ้าใช้บิดข้างยังหมุนไม่ได้ต้องใช้ข้างนี้นะ
อ๋อ
<laughs> ผิดข้าง <laughs> ข้างนี้ข้างนี้โอเคโอเค นี่ก็คือเหตุผลที่ผมต้องใส่ speed ring นะว่าตอนแรกผมใช้แบบอันที่มันมีเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะบ๊า
สเปนเซอร์
สเปนเซอร์ใช่ใช่ใช่
อ๋อ speed ring ก็คือนี่ครับเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นี่
นี่อันเล็ก
เนี่ยขั้นระหว่างล้อกับลูกปืนมันจะได้ไม่ขูดกันใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป
โอเคครับ ต้องใส่ speed ring ทั้งสองฝั่งใช่ไหม
แล้วก็ ใส่ด้านบนด้วยครับ
ด้านบนนี่ใส่เวลาเราขันน็อตนะมันจะมีน็อตมันจะได้ไม่ขูดกันน็อต
ใช่ ก็ใส่เข้าไปครับ ทุกล้อก็คือทำเหมือนกันเด๊ะเลยนะทุกคน ปึ๊บ
เอา speed ring ใส่เข้าไป เอาล้อใส่ แล้วก็ตามด้วย
ปีลิง
speed ring อีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
ก็น็อต
โอเคใกล้เสร็จแล้ว ปึ๊บ
โอเคเปลี่ยนเสร็จแล้วครับ2ล้อ
ล้อสุดท้ายครับ
อ้าวเปลี่ยนไป3ล้อเหรอเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ ล้อสุดท้าย
ใครๆก็เปลี่ยนได้ใช่ไหมลูก
ใช่เลบอนก็เปลี่ยนได้ครับก็คือทุกคนสามารถเปลี่ยนได้มันไม่ยากครับ คือแค่เรามี skate tool และล้อ
แต่มันก็สวยไปอีกแบบเนี้ยใส่ล้อม่วง
ใช่
จากล้อส้มเป็นล้อม่วง
คือแบบสไตล์ colorful
คือไม่ต้องขันแน่น
ใช่
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยว
เสร็จแล้วเหรอ
ไปแล้วเสร็จเรียบร้อยนี่คือ นี่ความสวยครับ
ก็สวยดีนะ
นี่ ก็สวยดีนะแล้วดูเวลาเราขับเราจะเห็นงี้แล้วล้อมัน
อ๋อล้อมันล้นออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
หนาใช่
เฮ้ยมันสไตล์ไหนมันเข้ากันเหรอเนี่ย
สไตล์อะ ล้อหนา
โอเค
เดี๋ยวลองไว้เล่นดูนะทุกคน
ดูครับ จะดังแค่ไหนครับ เปลี่ยนล้อใหม่มาครับพลิ้วเหมือนเดิม คืออันเดิมเนี่ยมัน snap ง่ายมันเลยดูพลิ้วครับอันนี้มันจะล้อแข็งมันก็จะ อาจจะ snap ยากหรือเขาอาจจะยังไม่ชินครับ มันอาจจะ snap ไม่พลิ้วเท่าเดิม
มาดูครับ จะเป็นยังไง โห
ดังมากเลย ฮะ
อย่าเอาบอร์ดนี้ไปเล่นตอนกลางคืนนะ ยังดังอ่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยดังดังดังจริง
ดังดัง ไปครับเดี๋ยวดูอีกครับว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เฮ้ย
อันนี้คือล้อ powell นะครับทุกคน ล้อ powell เพเลต้า
ถือว่าดังถือว่าดัง
ดังและสวยด้วยนะ
สวยด้วยเนี่ย
แล้วคาร์บดีเหมือนเดิมไหม
ก็คราฟดีนะแต่ว่า
มันต่างกับอันเดิมยังไงครับ
มันต่างจากตรงที่แบบ snap แล้วมันมีเสียงดังแต่ว่าก็คือเดี๋ยวผมจะแบบต้องไปปรับให้มันแบบเข้ากันก่อนเพราะว่ายิ่งล้อแข็งมันทำให้แบบบอร์ดแข็งขึ้น
ปรับยังไง
ก็ปรับตรงนี้
เอาไปปรับ bushing
ใช่
เกี่ยวเหรอ
ใช่
อ๋อเกี่ยวก็เกี่ยว
ล้อก็คือล้อ powell นะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยาก snap ดังๆครับนี่ล้อ powell เดี๋ยวขอ snap อีกรอบหนึ่ง โอ้โห อย่างดัง
ดังถูกใจไหม
ถูกใจครับ
ลั่นมากครับ ตามมา
ก็คือเมื่อกี้นะครับก็ที่ลองไปก็คือ snap ถือว่าลั่นถูกใจเลย คือลั่นมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอ snap เนี่ยพอปรับตัวไปเรื่อยๆก็ถือว่า carve ดีนะป๊าเลยด้วยความที่เป็นทรงโอสคูไงคือผมไม่ต้องปัดเยอะมันก็เสียงดังแล้ว นี่ก็คือล้อนี้ถือว่าก็กลับมาใช้เหมือนเดิมแล้วถือว่าสุดยอดมากครับนี่โอเคเนี่ยพอมันปูดออกมามันดูเท่นะ
อ๋อไหนดูสิอ๋อมันปูดออกมาให้เห็นล้อเลย
ใช่
โอเคครับ
นี่ก็คือก็จะประมาณนี้ครับทุกคนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกับคิวรอนถึง1 ล้าน sub ภายในปีนี้ด้วยนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอ snap อีกสักรอบหนึ่ง
โอเคถ้าใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับ surfskate ถ้าใครยังเล่นอยู่เนาะ
ใช่ถ้าใครยังเล่นอยู่
เหมือนเราเนี่ยก็ คอมเมนต์มาได้อยากให้เราทำอะไรเราจะจัดให้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วจะจัดให้ตามคำขอเพื่อนๆว้าว
โอเคครับ
โอ้ยไปหนึ่งหัว เหวอจัด